สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน วันนี้เราจะทำไวน์กล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า2 หวี เราใช้น้ำ ลิตรครึ่งค่ะ อันนี้คือกล้วยที่เราหั่นไว้ค่ะทุกคน ไม่รู้จะทำยังไง เสียดาย จะทิ้งก็เสียดาย ทำไวน์ดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนแรกเราจะใส่น้ำลิตรครึ่ง มันไม่พอค่ะ สรุปเราใส่น้ำ3 ลิตร น้ำ3 ลิตร เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลค่ะทุกคน หม้อมันจะเล็กนิดนึง ใส่น้ำตาลโลนึง เราจะใส่ไปโลนึงเลยค่ะทุกคน เราทำเที่ยวก่อนไม่ได้ลงคลิปค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มให้เดือด นี่เราก็จะตั้งไว้เราก็จะพักไว้ให้เย็นทุกคน นี่เราก็จะมาใส่ยีสต์ กล้วย2 หวี น้ำ3 ลิตร น้ำตาล1 กิโลค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคค่ะทุกคน อันนี้จะได้แล้วค่ะ เริ่มเดือดแล้ว หม้อมันเล็ก เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็น โอเคค่ะ อันนี้ปิดแก๊สแล้วนะคะ โอเค นี้เราจะปล่อยไว้ให้เย็น เดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคน ไวน์กล้วยน้ำว้า ทำรอบที่แล้วไม่ได้ลงคลิป โอเคค่ะ <coughs> พอดีน้ำเย็นแล้ว น้ำเย็นหมดแล้วค่ะ ทีนี้เราจะใส่ยีสต์ค่ะ จะใส่ยีสต์ช้อนชาเดียวค่ะทุกคน ยีสต์ 1 ช้อนชา กล้วยน้ำว้า 2 หวี น้ำ 3 ลิตร น้ำตาล 1 กิโลค่ะ อันนี้เราจะหมักไว้ 2 อาทิตย์เองค่ะ เพราะว่าเที่ยวก่อนนะหมัก 1 เดือน พอหมัก 1 เดือนยีสต์กินน้ำตาลหมดเลย ไม่มีหวาน มีแต่ฝาด คือมันจะออกเป็นแบบออกฝาดเลยค่ะ เป็นไวน์เลย แต่นี้เราต้องการแบบมีรสหวานนิดนึง ถ้ามีรสหวานนิดนึงมันจะคล้ายๆสาโท เดี๋ยวพอนอกยีสต์เราจะมาลงคลิปอีกทีค่ะ แต่น้ำทุกอย่างต้องเย็น ต้องเย็นทุกอย่างนะคะ ถ้าน้ำไม่เย็นอ่ะ ยีสต์เราจะตาย น้ำต้มทุกอย่างคือต้องเย็นหมด น้ำที่เราผสมกับยีสต์เมื่อกี้ก็ต้องเป็นน้ำต้มสุก แล้วก็ถังบ่มเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของหรูหราค่ะ เราซื้อกระปุกแบบนี้มา แต่เวลาเราหมักอ่ะ เราไม่ต้องหมุนให้แน่น เราหมุนแบบให้มีอากาศนิดนึง ถ้างั้น มันต้องมีอากาศระบายค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อแอร์ลงแอร์ล็อกอะไรยุ่งยากค่ะทุกคน